เดี๋ยวเรามาใคร่ครวญด้วยกันนะครับในวันนี้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสามนะครับ ในข้อที่หนึ่งบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามที่ข้าพเจ้าจะมาหา พวกท่าน ข้อกล่าวหาใดๆต้องมีพยานสองสามปากจึงจะเป็นที่เชื่อถือได้ ข้าพเจ้าเคยเตือนพวกที่ทำบาปก่อนหน้านั้นและพวกที่เหลือทั้งหมดบัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนอีกในระหว่างที่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ด้วย เหมือนกับที่เคยเตือนเมื่อข้าพเจ้าอยู่ด้วยในการเยี่ยมครั้งที่สองนั้นว่าเมื่อข้าพเจ้ามาอีกข้าพเจ้าจะไม่งดโทษใครเลยนะครับ โอเคอาจารย์เปาโลก็พูดถึงว่าอาจารย์เปาโลจะไปเยี่ยม โครินธ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ อาจารย์เปาโลไปครั้งแรกอาจารย์เปาโลไปประกาศ แล้วก็ไปครั้งที่สอง ไปครั้งที่สองเนี่ยอาจารย์คือพออาจารย์ไปประกาศอาจารย์เปาโลไปประกาศและอยู่ที่นั่นประมาณปีกว่าๆนะ แล้วก็ ทีนี้อาจารย์เปาโลก็ ไปอยู่ที่เอเฟซัสอาจารย์เปาโลก็ส่งจดหมายใช่ไหมครับส่งจดหมายมาที่โครินธ์ เมื่อส่งจดหมายมานะครับ ว่าในท่านในฉบับแรกถ้าเราจำได้ในบริบทของพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์เนี่ย เราจะเห็นว่าคำตักเตือนเยอะแยะมากมายที่อาจารย์เปาโลได้ส่งไปถึงชาวเมืองโครินธ์นะครับ แล้วก็ อาจารย์เปาโลก็ไปเยี่ยมครั้งที่สองซึ่งครั้งที่สองนี่ดูเหมือนว่าโครินธ์เองยังไม่ได้กลับใจ นะครับอาจารย์เปาโล ไปด้วยความผิดหวังนิดๆนะครับแล้วอาจารย์เปาโลก็กลับมาอาจารย์เปาโลเขียนอีกฉบับหนึ่งไปนะครับ ซึ่งฉบับที่สองของอาจารย์เปาโลที่เขียนไปก็ดูเหมือนจะตอบสนองด้วยดีนะครับก็ เป็นการเตือนอย่าง หนักเหมือนกันถ้าเราจำบริบทในสองโครินธ์ตอนต้นเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่า อาจารย์เปาโลเตือนไปด้วยความ อาจจะทำให้พวกท่านเสียใจบ้างนะครับแต่ก็ต้องเตือนอะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดแล้วก็แต่ว่าเพื่อความยินดีกลับคืนมาก็คือโครินธ์เขากลับใจนะครับ ที่จริงแล้วสองโครินธ์เนี่ยน่าจะเป็นฉบับที่สาม นะครับสามที่จริงจะเป็นสามโครินธ์แต่ว่าฉบับที่สอง ไม่ได้มาบันทึกเป็นพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับ โอเค นะครับแล้วก็ ในข้อในบริบทตรงนี้ก็เป็นคำตักเตือน และคำทักทายสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลเขียนมาถึงโครินธ์นะครับซึ่งอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าอาจารย์เปาโลจะไปเยี่ยมครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม นะครับ เนี่ยในข้อในข้อที่สองเราเห็นว่าข้าพเจ้าเคยเตือนพวกที่ทำบาปก่อนหน้านั้นและพวกที่เหลือทั้งหมด ทั้งนี้ข้าพเจ้าขอเตือนอีกในระหว่างที่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยเหมือนกับที่เคยเตือนเมื่อข้าพเจ้าอยู่ด้วยในการเยี่ยมครั้งที่สองนั้นว่าเมื่อข้าพเจ้ามาอีกข้าพเจ้าจะไม่งดโทษใครเลยนะครับนั่นคือภาพนะครับจริงๆแล้วคำว่าไม่งดโทษในตรงนี้นี่ อาจารย์เปาโลเองก็คง ไม่สามารถที่จะไปประหารใครได้นะโดยความเป็นจริงนะ <laughs> นะครับแต่ว่าสิ่งที่พูดถึงตรงนี้คือการลงวินัยใช่ไหมครับอาจจะในใน ในการที่เมื่อเราเห็นว่าภาพของคริสตจักรไม่ถูกระบบระเบียบมันก็ต้องมีการจัดการกันบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตาม ใครอยากทำบาปอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ใช่ไหมดังนั้นมันก็ต้องมีภาพของการจัดการนะครับในข้อที่สามว่าในเมื่อท่านทั้งหลาย อยากได้หลักฐานที่ว่าพระคริสต์ตรัสทางข้าพเจ้าพระคริสต์ไม่ทรงอ่อนแอต่อท่าน แต่ทรงฤทธานุภาพมากในพวกท่าน นะครับ ก็ ฟังอีกครั้งนะในข้อสามว่าในเมื่อท่านทั้งหลายอยากได้ หลักฐานที่ว่าพระคริสต์ตรัสทางข้าพเจ้า พระคริสต์ไม่ทรงอ่อนแอต่อท่าน แต่ทรงฤทธานุภาพมากในพวกท่าน นะครับเพราะว่าแม้พระองค์ทรงถูกตรึงพระองค์พระองค์ทรงยอมอ่อนแอแต่พระองค์ยังทรงพระชน อยู่และฤทธานุภาพของพระเจ้าเพราะว่าถึงแม้เราอ่อนแอในพระองค์ แต่ต่อพวกท่านเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระองค์เนื่องด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับ อาจารย์เปาโลพูดอย่างนี้ครับ คือท่าทีของอาจารย์เปาโลคือ เวลาอยู่ตอนหน้าพี่น้อง อาจารย์เปาโลก็คือ ดำเนินอยู่ในพระเจ้า มีชีวิตอยู่ในพระเจ้าให้พระ ให้พระเจ้าทรงกระทำกิจอยู่ในชีวิตของอาจารย์เปาโลดำเนินชีวิตด้วยความจริง ตามสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำอยู่ในชีวิตของอาจารย์เปาโล นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตว่า อาจารย์เปาโลพูดเหมือนกับว่าแต่เวลาที่อยู่กับพระเจ้าส่วนตัวเนี่ยกับพระเจ้าอาจารย์เปาโล มอบถวาย ความอ่อนแอให้กับพระเจ้าเลยนะครับก็คือเหมือนกับยอมรับลูกเป็นคนอ่อนแอนะพระเจ้าพระเจ้ากระทำกิจในชีวิตของลูกพระองค์ช่วยลูกอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูในพระธรรมตอนนี้นะข้อที่สี่ว่าเพราะว่าแม้พระองค์ทรงถูกตรึงเพราะทรงยอมอ่อนแอเหมือนกับพระเจ้าอ่ะพระเจ้าทรงยอมอ่อนแอ จริงๆพระเจ้าจะไม่ยอมถูกตรึงก็ได้นะครับแต่พระองค์ทรงยอมถูกตรึงนะครับ ทรงยอมอ่อนแอแต่พระองค์ยังทรงพระชนถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับพระองค์ก็และ ทรงเป็นอยู่นะครับพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เพราะฤทธานุภาพของพระเจ้า เพราะว่าถึงแม้ว่าเราอ่อนแอในพระองค์นะครับ อาจารย์เปาโลก็แม้อาจารย์เปาโลจะอ่อนแอในพระองค์ แต่ต่อพวกท่านเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระองค์เนื่องด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงพูดด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าจะรับรองชีวิตของอาจารย์เปาโล เมื่ออาจารย์เปาโลรับใช้อาจารย์เปาโลรับใช้ด้วยสิทธิอำนาจ ในสิ่งที่อาจารย์เปาโลว่าอาจารย์เปาโลจะจัดการอาจารย์เปาโลจะจัดการด้วยสิทธิอำนาจนะครับอาจารย์เปาโลมั่นใจอย่างนั้นเลยนะครับ ในข้อที่ห้าบอกว่าจงพิจารณาตัวเองดูว่า ดูว่าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในความเชื่อหรือไม่จงพิสูจน์ตัวเองพวกท่านไม่ตระหนัก ว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายหรือนอกจากพวกท่านไม่สามารถผ่านการพิสูจน์นะครับข้อนี้น่าสนใจนะครับเป็นข้อที่พระเจ้าหนุนใจ เราให้เราเช็คตัวเอง วันนี้เราอยู่ในความเชื่อจริงๆไหม นะครับให้เราตระหนักว่าเราอยู่ในพระเยซูจริงไหมนะครับข้อนี้เป็นคำเตือนคำหนุนใจในพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราด้วยเช่นเดียวกันเราควรตระหนักเราควรตรวจสอบชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับในข้อที่หกว่าข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะรู้ว่าเราไม่ใช่เป็นพวกที่ไม่สามารถผ่านการพิสูจน์นะครับ และเราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้ท่านทั้งหลาย ไม่ทำชั่วใดๆนั้นไม่ได้ทำเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถผ่านการพิสูจน์แต่เพื่อให้พวกท่านทำสิ่งที่ดี แม้จะดูเหมือนว่าเราเองไม่สามารถผ่านการพิสูจน์ก็ได้ก็ตามนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโล ก็ทั้งอยากหนุนใจโครินธ์เองใช่ไหมครับก็ ทั้งพวกเขาเองจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ทั้งในภาพที่จะต้องมองอาจารย์เปาโลด้วยนะครับ เพื่อที่ คืออยากให้ เป็นภาพของการ ไว้เนื้อเชื่อใจนะถ้าถ้าที่ผ่านมาในบทสิบสอง สิบเอ็ดอะไรเงี้ยอาจารย์เปาโลจะพูดถึงการที่ โครินธ์เองอาจจะโดนการใส่ร้ายจากคนอื่นแล้วก็โจมตีอาจารย์เปาโลมาเยอะมากมายเลยอาจารย์เปาโลโดนโจมตีเยอะมากนะครับดังนั้นอาจารย์เปาโลก็อยากให้พวกเขาได้ ท่านจะรู้ว่าเราไม่ใช่เป็นพวกที่ไม่สามารถผ่านการพิสูจน์อาจารย์เปาโลผ่านบททดสอบผ่านการพิสูจน์มาอย่างเต็มที่แล้วนะครับคือชีวิตมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยอาจารย์เปาโลผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผ่านบททดสอบนะครับ ในข้อที่เจ็ดว่าและเราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายไม่ทำชั่วใดๆนั้นไม่ได้ทำเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถผ่านการพิสูจน์แต่เพื่อให้พวกท่านทำสิ่งที่ดีแม้จะดูเหมือนว่าเราเองไม่สามารถผ่านการพิสูจน์ก็ตามนะครับ ก็ ก็คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลก็อธิษฐานเผื่อโครินธ์นะครับนะมีการอธิษฐานเผื่อกันและกันนะครับอธิษฐานเผื่อแล้วก็ แม้ว่าคือจริงๆแล้วคืออาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อให้ ผ่านให้โครินธ์เองผ่านบททดสอบผ่าน การถูกทดลองนะครับแม้ว่าโครินธ์เองอาจจะ มองอาจารย์เปาโลเองยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะ ในข้อที่แปลว่าเพราะว่าเราไม่อาจจะทำสิ่งใดที่ขัดกับความจริงแต่ทำเพื่อความจริงนะครับ เพราะว่าเมื่อเราอ่อนแอและพวกท่านเข้มแข็งเราก็ยินดีเราอธิษฐานเพื่อสิ่งนี้คือการที่ท่านทั้งหลายจะกลับสู่สภาพดีดังเดิมนะครับ สิ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือว่า คืออาจารย์เปาโลขอเป็นอะไรก็ได้ในสายตาของโคริน ขอให้โครินดีขึ้นแล้วกันนั่นนั่นคือท่าทีลึกๆในใจของอาจารย์เปาโล นะครับคือขอให้ความจริงปรากฏกับ ความจริงปรากฏกับพี่น้องโคริน วันนี้โครินจะมองอาจารย์เปาโลเป็นอย่างไรก็ช่างแต่อาจารย์เปาโลก็จะอธิษฐานเผื่อเขา นั่นคือภาพนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเขียนสิ่งเหล่านี้ระหว่างที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วย เพื่อว่าเมื่อมาถึงแล้วข้าพเจ้าจะไม่ต้องทำด้วยความเข้มงวด ในการใช้สิทธิอำนาจที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อการเสริมสร้างไม่ใช่เพื่อการทำลายจริงๆแล้วอาจารย์เปาโลไม่ได้มาอยากไม่ได้อยากมาจัดการไม่ได้อยากมาตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะครับอาจารย์เปาโลอยากให้ที่จริงใจของอาจารย์เปาโลคืออาจารย์เปาโลต้องการที่จะมาเสริมสร้างไม่ใช่มาทำลายลงนะครับ ก็ไม่อาจารย์เปาโลไม่ได้มาด้วยไม่อยากมาด้วยความแบบต้องใช้สิทธิอำนาจอะไรนะ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเตือนเขานะครับดังนั้นอาจารย์เปาโลอยากเห็นภาพของทุกคนเอง พร้อมที่จะรับการหนุนใจพร้อมที่จะรับการเสริมสร้างไม่ใช่พอมาถึงแล้วแข็งข้อต่อกันอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลไปครั้งที่สองอ่ะอาจารย์เปาโล เปาโลไปเจอภาพนี้ไงเจอภาพที่โครินไม่ได้กลับใจแต่จากที่ฟังในฉบับนี้ตอนต้นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขากลับใจแล้วนะครับทิตัสได้กลับมารายงานอาจารย์เปาโลว่าพวกเขาได้กลับใจแล้วอาจารย์เปาโลก็เกิดความยินดีเกิดความปิติอย่างมากแต่แต่ถึงกระนั้นก็ดีแม้ได้ยินจากปากทิตัสแล้วว่าพวกเขากลับใจอาจารย์เปาโลก็ยังเป็นห่วงอาจารย์เปาโลก็เตือนด้วยตรงนี้สุดเป็นคำเตือนสุดท้ายในฉบับสองโครินธ์นะครับว่า อาจารย์เปาโลจะไปเสริมสร้างพวกเขานะไม่ใช่ไปทำลายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับในข้อที่สิบเอ็ดว่าสุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายขอลาก่อนจงกลับสู่สภาพดังเดิม จงฟังคำขอร้องของข้าพเจ้าจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจงอยู่ร่วมกันอย่างสันติและพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขจะสถิตกับท่านทั้งหลาย นะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจนะครับกลับสู่สภาพดีดังเดิมคือในการเริ่มต้นตอนที่พวกเขาได้เชื่อพระเจ้ากับอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลไปประกาศแล้วพวกเขาได้เปิดใจกลับใจใหม่ต้อนรับพระเจ้าตรงนั้นแหละในความเป็นสภาพดีที่เขาได้รับแล้วนะครับอยู่ในตรงนั้นนะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับอยู่อย่างสันตินะครับของพระเจ้า และอยู่กันด้วยความรักใช่ไหมครับสิบสองว่าจงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ธรรมิกชนทุกคนฝากทักทายพวกท่านนะครับก็เป็นภาพตรงนี้ก็คืออยู่ในธรรมเนียม อ่าอยู่ในธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์นั่นคือการคือความรักที่มีต่อกันนะครับแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกันแบบบริสุทธิ์จริงใจต่อกันจริงๆข้อที่สิบสามบอกว่าขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าความรักของพระเจ้าและการมี ส่วนกันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนเถิดนะครับ ก็เป็นสิ่งทิ้งท้ายนะครับให้ความรักของพระเจ้าดำรงอยู่นะสรุปก็คืออย่างนี้ในบทที่สิบสามนะครับโดยรวมแล้วก็เป็นคำตักเตือนของอาจารย์เปาโล ที่เป็นคำตักเตือนสุดท้ายที่อยากจะเห็นพี่น้องโครินธ์ได้กลับมาสู่สภาพดีจริงๆกลับมาสู่การกลับใจใหม่จริงๆนะครับกลับมาสู่ความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงจริงๆและอาจารย์เปาโล อยากจะไปในฐานะของผู้ที่ไปเสริมสร้างไม่ได้อยากไปจัดการนะครับเพราะว่าแน่นอนอาจารย์เปาโลมีสิทธิอำนาจในการจัดการ แต่อาจารย์เปาโลไม่อยากไปจัดการอาจารย์เปาโลอยากไปเสริมสร้าง แล้วก็อาจารย์เปาโลจะอธิษฐานเผื่อขอ โครินจะมองอาจารย์เปาโลแบบไหนก็ช่างเถอะแต่ขออย่างเดียวขอให้โคริน กลับอยู่ในสู่สภาพดีเขาอาจจะมองอาจารย์เปาโลอ่อนแออาจจะมองอาจารย์เปาโลไม่ได้ผ่านบทพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นนะอาจจะมีคนโจมตีอย่างเงี้ยแต่ แต่ทุกอย่างนั้นอาจารย์เปาโลก็เป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วนั่นคือชีวิตของอาจารย์เปาโลผ่านการพิสูจน์มาอย่าง ครบถ้วนนะครับถ้าพูดถึงเนาะถ้าถ้าเรามองโดยโดยรวมชีวิตอาจารย์เปาโลเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เปาโลผ่านบททดสอบมาอย่างครบถ้วนนะครับ เพื่อแล้วก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งเตือนใจโครินนะครับให้โครินเองได้กลับใจใหม่นะครับกลับมาอยู่ในสภาพเดิมอยู่ในภาพของคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยสันติสุขที่อยู่ร่วมกันครับก็ประมาณนี้ครับเช้านี้ สิ่งที่เป็นพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ฟังแล้วงงไหมครับพี่น้อย
ไม่งงค่ะ
<laughs> ไม่งงนะ
เพราะว่า สิ่งที่อาจารย์เปาโล พูดนะคือว่าอยากให้คนในคริสตจักร
อืม
เป็นคนที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่ไม่ละเลยต่อหน้าที่ของตัวเอง
อืม
แล้วก็ เหมือนกับว่าที่ เหมือนกับครูนะ
อือฮึอือฮึ
พูดพูดภาษาบ้านเราเนาะ
อ่าฮะอ่า
เหมือนกับครู